แม่เดินอยู่ว่าสั่น
ว่ารถเหมือนตอนเฉย
มา
อ่า
ดูดนมเปิดได้เลยต้องนะพ่อหมงนะ ดูดนมไม่ได้นะเพราะว่าเป็นบั้งไฟ ชื่นมื่นชื่นใจครับ สาม สราชวงศ์สอพรพิมลเอ้ย
นี่ครับผม สวัสดีครับอาจารย์สร้างนะครับสวัสดีสุภูสุคนนะครับผมนี่คือ ช่างชนนะครับผมสวัสดีครับ
จังเป็นจัง
นี่ช่างชนนะครับคิวใดครับ
คิวแปดครับผม
อ่าได้เชียร์อีกแล้วนะครับผมช่างชนนะครับมื้อนี้เป็นยังไงมื้อนี้เป็นยังไง
มื่อนี้ขอ เกียร์หนานะครับ
ขอแก้หน้านะครับไฟล่าสุดนะครับผมไปทั้งเขาอ่อนหลอดนะครับลุงหลอดกับไปทั้งเขาอ่อนหลอดนะครับของไฟบางสุดท้ายอยู่บ้านอย่างเดียวไปไผไปมันนะครับผมเกือบกับบ่ยั่งนะครับอ่ะมื้อนี้ขอมาแก้มือให้พี่ให้น้องนะครับลุงหลอดก็จะนำมาเชียร์คือเก่านะครับผมเพอไว้ใจอาจารย์สร้างชนนะครับผมอ่ะนี่นะครับขอให้มันหมานนะครับเหลือแต่หมานนั่นแหละครับ ลำโตกับสุดยอดนะครับเมื่อนี้เอามารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าสิเป็นจังไดนะอ่าพิซซี่มาอยู่มื้อนี้
พิซซี่ก็มานะครับ
พิซซี่นางต้อคนสวยนะบุ้ยบนไหนเทมทำผมมาเรียบร้อยนะครับแอบส่องเธอดูหน่อยซิเนี่ยโอ้พิซซี่คนสวยสู้ๆเฮ้ยิ้มหวานอายด้วยนะครับหันหลังให้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเขามารอลุ้นรอเชียร์นะครับอีกบ่นานเกินรอนะครับคิวแปดเท่านั้นนะครับผม หลานพระยาแถนครับ
เปิดมาเป็นตอจะดอกไว้ ว่ารถเหมือนตอนเฉย
กระบึงไทยตอนนี้มีแล้วหาบ้างนะครับตอนนี้บึงไทยมีแล้วหานะครับ ใครใดอยากจะร่วมเป็นบึงไทยกันมากครับ
กับท่านที่ได้เพียงท่านสุดท้ายคนสุดท้ายกำลังถอยหลังลงจากฐาน
แปลงมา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 
หน้าที่รัฐจิตใจกำลังจะเกิดขึ้น ขอตัวเลขที่ถูกต้องมาตรฐานด้วยนะ ขอตัวเลขที่ สามสิบห้าหกสิบห้า สามสิบห้าหกสิบห้า
อาจารย์มาอีกทีนึง
ทุกจุดทุกมอง เสร็จสับเรียบร้อย พี่น้องทั้งสองคำสองฝ่าย คุยกันสีมนากันอย่าลืมกันด้วยท่านเด้อซอยนั่นนี่กับเบิ่งกัน อย่าได้ลบอย่าได้หลีกกัน สามสิบห้าหกสิบห้า ของลูกหลานทางอำเภอคำเขื่อนแก้วในนามทิว่าก่อน มาบักจอนทิว่าก่อน ถ้าบอแลนผมเป็นของแท้ ยกเว้นแต่แค่
เอาเยอะดับไฟ โอ้โล่เลย ตรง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 
หลานพญาแถนนะครับ
ทางอีหมูคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเรื่องหายนะหมู กับปกติแล้วทางประเทศ ของลูกของหลานหายติดต่อกันเลยนะครับ
มากลุ่มควันลงมานี่ละนะครับ ทีมงาน นะครับในเล็กเป้หรือว่าหลานพญาแถนนะครับต่อฐานครับ
หลานพญาแถนเข้าฐานไปแล้วนะครับ นี่คือน้องพิซซี่นะครับนั่งต่อคนสวยของเฮานะครับ
ครับกำลังร้อยห้าสิบนะ
อ่า แล้วก็ย่างน้ำทายเลยนะครับ น้องพิซซี่นะครับ นี่นะครับน้องพิซซี่เดินเข้าฐานแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คนสวยนะครับ วันนี้พอได้ท่าแป้งแก้มนวลนะครับ แต่ว่าก็สวยคือเก่านะครับลุงหลอดนำทายนะครับ น้องพิซซี่นะครับ
สองร้อยผ่านไป
มันบอกไกนี่ไกลๆนี่ หัวตะเวนนี่ห่าง ปักใหญ่เลย
นี่นะครับน้องพิซซี่คนสวยนะครับนั่งต่อหลานพญาแถนนะครับ ผมลูกสาวแม่เลี้ยงเป้คนสวยนะครับ ผมนี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ ผมแม่นคักๆโอ้โหนะครับฮ้อนวะลูกฮ้อนวะ บ่ฮ้อนนะนะครับผมนี่นะครับ มองเล็กได้เฮาสี่ร้อยเนาะมื้อนี้
บ่ไหลลื่น
นะสี่ร้อยอย่างเดียวนะครับ ผมนะ
งานของศิวากรครับ
เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์ครับน้องพิซซี่นะครับผมพิซซี่คนสวยนะครับผม
แผ่นกระดาษ
ฮะรอลุ้นรอเชียร์กันไปกับน้องพิซซี่คนงามนะครับผม อ่ะหลานพญาแถนนี่อีกว่านั่นเกินล่อนะครับลุงหลอดก็ได้ทายตอนลงนมอยู่นะครับ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันไปนะครับกับน้องพิซซี่นะครับอันมังไฟขึ้นที่ลีโดดดงดงเลยนะนะครับเดี๋ยวเราที่มานำทายนะครับ
ครับแต่เบิ่งมันไปได้ ใกล้ใกล้เขาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> น้องพิซซี่นะครับ มีโฮมให้ลูก บ่เดี๋ยวมา
ลำ
เหงื่อท่วมละลานข่อย
รุนแรงครับบางทีครับเอาใจซอยในมือต่อไปในสนามต่อไปครับคิวยูค่าครับ ตามลงมา เทิม ครับหกบังแล้วนะ
มาเลี้ยงเป้นะครับ บวกลานพญาแถนนะครับ
กับหลังจากทีมงานของเบเล็กเป้แล้วเป็นทีมงานเพชรอริยา
หลานพญาแถนครับ อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหไปลูกไป ดันไปดันไป ดันไป
วันนี้ไม่เหมือนวันวาน
ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทาง
คันละบ่ไล่ก็ขึ้นว่าสิขึ้น
คันบ่ไว้ก็คิดว่าสิคือ
สุดยอดการเดินทาง
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
ย้อนว่าไทยเป็นคนมักไล่
ย้อนว่าข่อยนี่เป็นคนมักไล่
ออกจากบ้านละนาซึนตาบาน
ออกจากบ้านนาขึ้นตาบาน
ยามเมื่อบานละเป็นตาลูโต
ล่างไว้ลูกล่างไว้
โยกไม่เป้เอ้ย
เฮ้ยสุดยอดวะเนี่ยโยก
กับว่าท่านได้เออ
โย
โยกแล้ว
อ่ะ
เกียร์ติดเรียบร้อย
อ่าองศาที่งามนะครับหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับลุ้นกันไปนะครับผมว่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับถือว่าเด็ดนะครับถือว่าดีพร้อมนะครับเรา
ว่างหางเริ่มเลยนะครับ
ผ่านวางหางเริ่มนะครับผม
กับทีมงานเมเลียงเป้
แม่เลี้ยงเปนะครับที่รี่เลยนะครับสุดยอดเบิ้งเนี่ยดีแล้วนะครับดี
หลานพระยาแถน
บอกว่าให้ลงอยู่กับลง
มากๆแล้วนะครับผม
แม่นเอินอยู่ว่าสันสิลมพันหากับบ่มา
อ่าครับ
ดูดนมแต่บ้านแล้วแต่บ้านแล้ว
ดูด ดูดนมแปดบ้านเลยนะครับอุ้ยเนื้องามครับ
นะไม่ถูกต้องนะพ่อหมงนะ ดูดนมไม่ได้นะเพราะว่าเป็นบั้งไฟพระนะ
<laughs> บังไฟพระดูดนมไม่ได้
อ้าว เอาใหม่ครับ
ขันนม หนึ่งแก้วแล้ว
<laughs> ฉันนมหนึ่งแก้วนะครับโอ้อ่ะรอลุ้นรอเชียร์นะครับบอกไฟมันสูงนะครับผม
อีบ่เขามักมองนี่บ่คือจักที มัก
เป็นไหนคิดว่าสี่พันวะ ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยวะ
ครับก็ขอแส่ดงความยินดีนะครับ
แน น้องพิซซี่นะครับผมอ่ะ
มือแรงก็เตรียมตัวหอนหยองนะครับไม่เลี้ยงเป้
สวยงาม ใส่ไอ้มันอยู่ใส่
บลอ
ถึงหัวนี่วะ
บลอ
นะครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับ
เมื่อกายฐานเลยคืนหนึ่งก็อีกครึ่งมือก็ยังผ่านได้นะครับ เห็ดนำงาม
มันบ่อันนี้เลยมันบ่เป็นลักษณะให้บ่บ่คมเลยนะเบรกออกขวาเบรกบ้างหางกะเลยอยู่เลยบ่ติงเลย
ครับด้านซ้ายของก้อนขาวกลมสองก้อนนะครับต่อกันอยู่นะครับ
เห็นแล้วแล้วเขาก้อนใหญ่แล้ว เห็นแล้วแล้วโอเค
เบามากๆนะครับ
โอ้ยเบามากๆเลยนะครับ
เบาดีมากตลอด
เบาดีตลอดนะครับ
สวยงามเหลือเกินมือนี้ ชื่นมื่นชื่นใจครับ สามร้อยเก้าสิบผ่านไป
สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับเมบดีควางดีนะครับเบาดีตลอดนะครับผม
แน่นอนของเขาอ่ะสี่ร้อยผ่านแล้วครับผม
สุดยอดการเดินทางนะครับแน่นอนสี่ร้อยกับพันไปนะครับ โอ้ยงามคักนะครับผมสุดยอดนะครับ หือ
โอ้ ครับม้วนได้ผ่านเลขสี่ร้อยเดี๋ยวท่านลงคือใครพ่อบังหรอก
ขวางโตเต็มลำเลยนะครับ ดูนะครับรับปลายใหม่ลงไปแล้ว
มีแต่พ่นปอดปอด
นะครับ วีด
ตามลงมา
เติม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เตอร์ สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ